ทีเด็ดเข้ามาอีกหนึ่งลำแล้วนะครับ BMW S1000 Single R ปี 17.19 วิ่ง 17,000 กิโลถ่ายของเหลวมาแล้วด้วยนะครับ ล่าสุดตอนเลขไมล์16,000 กิโล รถใหม่คันนี้ 650,000อัดของแต่งไปอีกแสนกว่าบาทนะครับ โคตรจะคุ้มเลย ใครหาแบบนี้อยู่ตามชมรีวิวครับ สวยกริบเลยนะครับ โช้คไฟฟ้า Quick Shifter มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สีเทาเดิมจากโรงงานนะครับ รถศูนย์ ดูของแต่งกันนิดนึง ชิลด้านบน ชิลแต่ง MRA นะครับ ปั๊มเบรก Brembo ปั๊มคลัตช์นะครับ TWM ชมกันมาเรื่อยๆนะครับ การ์ดหม้อน้ำบนล่างเลยได้ Evotech Performance นะครับ ปั๊ม Brembo สีทองใหม่ๆ สวยๆเลยนะครับยาง Conti Attack 3 ดอกเหลือๆเลย กันล้มเครื่อง Evotech Performance นะครับ กันแคลงเครื่อง GB Racing คันนี้ได้ท่อ AR Titanium นะครับโคตรจะเร้าใจเลย เดี๋ยวไปพาไปฟังนะครับ ดอกยางเต็มๆ ท้ายส่งท้ายสั้นมีครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับมา สีถังสวยงามไร้ที่ตินะครับ มีการลอยถังน้ำมันมาให้ด้วยคาร์บอนนะครับ ดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันหน่อย เนียนกริบ quick shift ต้อง shifter ครบครัน ท่อม่วงๆนะครับเงาไทเทเนียมนะ ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับABS Pro นะครับ เลขไมล์17,100 กิโลมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เราเปิดไว้ 319,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกใจทักทายกันมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ